Nonny Diary
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาช่อง Nonny Diary กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีพัสดุกันมาอีกแล้วนะคะทุกคน 1 2 3 แล้วก็ 4 พัสดุนะคะที่จะมาแกะกันในวันนี้นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะบอกว่ามีพัสดุมาจากคนดังด้วยนะคะทุกคนจะเป็นใครก็ติดตามกันได้เลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะจากซองเล็กๆกันก่อนดีกว่านะคะ อันนี้เป็นของที่เราสั่งมาชอบอีกแล้วอ่ะทุกคน ส่งมาจาก IG The Neighbor Goods นะคะ นี่เลย นี่เป็นรูปน้องอย่างนี้น่ารักมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเราสั่งอะไรมา อย่างแรกนะคะก็จะมีเป็นนี่น่ารักมากเป็นสติกเกอร์นะคะทุกคน ดูดิคือเป็นสติกเกอร์เซตแบบนี้แล้วก็จะเป็นแบบว่าเซตแบบว่าแต่ละ character นะคะอย่างเช่น อันนี้จะเป็นแบบว่าแนวไปทะเลอะไรอย่างงี้นะคะ Chilling Beach นะคะนี่อยู่ชายหาดอะไรอย่างงี้ แล้วก็จะเป็นอันนี้จะเป็นธีมคริสต์มาสเนาะแล้วก็มีเป็นอันนี้เป็นเลมอนโซดานะคะ แล้วก็ tropical fruits นะคะ เป็นผลไม้น่ารักมากก็เป็นสติกเกอร์ die cut นะคะ ลายน้องหมาต่อมานะคะจะเป็นนี่ อันนี้ก็เป็นของที่แบบ ปลาบปลื้มใจมากๆ แล้วแบบสั่งมาอีกแล้วทุกคน ก็คือเคส AirPods นั่นเองนะคะ เป็น AirPods case นะคะ ลายน่ารักมากทุกคน จะเป็นลายน้องหมานะคะ นี่แบบเดียวกับสติกเกอร์เลย ดูดิมีความแบบฟรุ้งฟริ้งมากๆเลย เดี๋ยวเราลองใส่ให้ดูดีกว่านะคะ นี่ก็จะเป็น AirPods ของเรา คือไม่มีเคส AirPods ที่เป็นสีขาวเลยอะ นี่ใส่แล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็น key ring นะคะ เป็นเหมือน อะคริลิกเนาะ นี่ห้อยแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลย เป็นน้องหมานะคะ ดูนี่มีความแบบว่าเข้ากันมาก ก็ถ้าใครสนใจนะคะเคส AirPods น่ารักน่ารักแบบนี้ หรือว่าเป็นสติกเกอร์นะคะ ก็สามารถไปสั่งได้เลยนะคะที่ IG The Neighbor Goods นะคะ เดี๋ยวทิ้ง IG ไว้ให้ตรงนี้เลย นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันที่พัสดุต่อไปกันดีกว่านะคะ พัสดุต่อมานะคะ ส่งมาจากแฟนเพจ Facebook สายคล้องแมสวินเทจนะคะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งชื่อเพจไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะเผื่อใครอยากไปสั่งกันได้เนาะทาดานี่น่ารักมากคือเป็นสายคล้องแมสนะคะ งาน handmade เลยนะคะ คือพี่ที่ทำเนี่ยเขาเป็นคนพิการนะคะ แต่ว่าเขาอยากหารายได้เลี้ยงครอบครัว ก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยไปอุดหนุนกันหน่อยนะคะ นี่แล้วแบบน่ารักมากๆเลยพี่เขาทำเองเลยนะ ดูดิ สีชมพูพาสเทลนะคะเฮ้ยคือน่ารักมาก แล้วก็เหมาะกับช่วงนี้มากเลยนะคะ เพราะว่าโควิด -19 เราต้องแบบใส่แมสตลอดเวลาเลยใช่ไหมเวลาออกจากบ้าน นี่น่ารักมากเราสามารถปรับสายได้ด้วยนะคะอุ้ยดูดินี่นะคะ แล้วเราก็เอาตรงนี้นะเกี่ยวกับแมสของเรานะคะ แบบนี้แล้วก็คล้องไว้ได้เลยนะ เวลาเราใช้แมสเสร็จแล้วเราแบบไม่มีที่เก็บเนี่ยเราก็สามารถห้อยไว้ที่คอได้เลยนะคะ ดูนี่น่ารักมากทุกคนสามารถปรับความยาวของสายได้ด้วยนะคะวิพี่เขาทำแบบว่าเก่งมากๆเลยชอบมากเลยน่ารักมากนี่ก็มีหลายแบบมากๆเลยนะคะ อย่าลืมช่วยไปอุดหนุนพี่เขากันนะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งชื่อเพจ Facebook ไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ ไปติดตามกันได้นะ นี่ตรงนี้เลย พัสดุต่อมานะคะ เป็นพัสดุจากคนดังค่ะทุกคน ส่งมาจาก IG Hollxy นะคะ อันแน่ทุกคนอาจจะรู้จักกันนะคะ ก็คือพี่ Holly Holland ของเราเอง นี่ตัวนี้เลย
สวัสดีค่ะ Holly Holland ค่ะ
ตุ้ง เอาอีเป็นสีชมพูเลยอะแพ็คมาน่ารักมาก มีโน้ตแบบนี้มาด้วยนะคะ น่ารักมาก สีชมพูเลยอะ นี่จะเป็นสบู่สาหร่ายสีรุ้งนะคะ แบรนด์ Hollxy น่ารักมาก คือแค่แพ็กเกจก็แบบน่ารักแล้วว่าทุกคนดูดิ เป็นแบบสีโฮโลแกรมเลยนะคะ นี่ทาดาเปิดมาแบบนี้ตรงนี้จะเขียนว่า you are beautiful นะคะ นี่ก็จะเป็นก้อนสบู่คือกลิ่นหอมมากกลิ่นหอมตั้งแต่แบบยังไม่ได้แกะซีลเลยนะทุกคนกลิ่นหอมมาก เป็นสีชมพูโอรสแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลยอะแล้วตรงนี้จะเขียนว่า Hollxy นะคะ นี่ดูดิน่ารักมากกลิ่นหอมมากเลยทุกคนชอบมาก ก็ตัวสบู่สาหร่ายสีรุ้งตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของความหน้าใสนะคะ แล้วก็เป็นสูตรที่อ่อนโยนด้วยนะคะทำความสะอาดหน้านะคะ ฟื้นฟูแล้วก็ปกป้องผิวของเราอีกนะคะ เขาก็เป็นสารสกัดธรรมชาตินะคะ ที่นำเข้าจากต่างประเทศด้วยนะคะ ทั้งเกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็ฝรั่งเศสค่ะ ดูดิทุกคนก็สบู่แบบน่ารักมากๆเลยนะคะ นี้นะคะ มีสารสกัดจากสาหร่ายสีรุ้งจากฝรั่งเศสเลยนะคะ แล้วก็มีใบบัวแล้วก็ดอกไม้อีก 9 ชนิดเลยนะคะ แถมยังไม่มีสารอันตรายด้วยนะทุกคน ใครสนใจก็ลองไปสั่งกันได้นะคะ พี่ฮอนเขาก็ใช้เองจริงเลยนะ เดี๋ยวต้องไปลองใช้บ้างเผื่อจะได้แบบหน้าใสแบบพี่ฮอนนะคะ นี่เลย ก็ขอบคุณพี่ฮอนมากๆเลยนะคะ ที่ส่งมาให้ลองใช้นะคะ และพัสดุสุดท้ายนะคะ ส่งมาจาก IG Gravino Brand นะคะ เดี๋ยวทิ้งชื่อ IG ให้ตรงนี้เลย ก็เป็นร้านเสื้อแบบว่านึกถึงเสื้อหนาวนึกถึงเสื้อฮู้ดต้องนึกถึง Gravino Brand เลยนะคะ คือแบบว่าเคยส่งมาให้หลายรอบมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็แบบชอบมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าพี่เขาส่งอะไรมาให้ ฉีกจากข้างหลังเลยนะเพราะแบบเยอะมากๆเลย เริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ นี้จะเป็นเสื้อสเวตเตอร์นะคะของ H&M นะ เป็นคล้ายๆแบบว่าแบบถักเนาะ นี่ให้ดูอันนี้เป็นไซส์ M นะคะ เป็นทรงแบบนี้นะคะ คือเสื้อจะเป็นแบบว่าคล้ายๆกับ oversize นิดนึงนะคะ ก็คือจะมีความแบบว่าใหญ่มากใส่แล้วก็จะมีความแบบอบอุ่นมากๆนะคะ นี่ให้ดู เป็นแขนยาวอย่างนี้เลย แล้วก็แบบยาวลงไปเลยนะ นี่ เป็นอย่างนี้นะคะ ตัวแรกจะเป็นสีออกเนื้อครีมครีมนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ทุกคนเหมาะกับใส่ไปเที่ยวนะคะ หรือว่าใครจะใส่ไปโรงเรียนก็ได้นะเผื่อโรงเรียนไหนเปิดแอร์อะไรเงี้ยแล้วแบบหนาวอะไรอย่างงี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะพกเสื้อหนาวไปด้วยนะนี่เราก็ชอบเอาไปใช้ที่โรงเรียนนะคะ ทุกคนเพราะแบบแอร์หนาวมากจริงๆ ต่อมานะคะจะเป็นเสื้อ champagne นะคะนี่เป็นสีออกกรมท่านะคะ เป็น hood นะคะ นี่ก็จะมีเป็น hood สำหรับแบบว่าใส่หมวกได้อย่างนี้นี่แล้วก็มีสายปรับได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเขียนว่า champagne นะคะ เป็นแบบว่าสีขาวแดง อันนี้เป็นงานแบบว่างานถักเลยนะคะ ทุกคน นี่แล้วก็ตัวเสื้อจะเป็นสีกรมท่านะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นลายแบบเท่มากเลย นี่ ตัวต่อมานะคะ จะเป็นอันนี้ นี่ก็จะเป็น hoodie เหมือนกันนะคะ เป็นของ H&M เนาะ วิตัวนี้รู้สึกว่าแบบนุ่มมาก นิ่มมากๆเลยอะเนื้อสัมผัสแบบนิ่มมาก คือแบบผ้านิ่มมากตัวนี้น่าจะแบบใส่สบายนะคะนี่ผ้านิ่มแบบนุ่มมากเลยเหมาะกับเป็นเสื้อหนาวมากๆเลย นี่เป็นฮู้ดนะคะแบบนี้ ต่อมาก็จะเป็นฮู้ดเหมือนกันนะคะ นี่ก็จะเป็นสีแบบว่าส้มแปรดมากๆเลยนะคะ ส้มแบบส้มนีออนเลย นี่ ฮู้ดของ H&M เหมือนกันนะคะหุยเท่มาก นี่เหมาะกับแบบใส่ไปคอนเสิร์ตก็ได้นะตัวนี้คือแบบศิลปินนี่เห็นจากไกลเลยนะ ก็มีรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ในด้านหลังของเขาก็เท่เหมือนกันนะ เป็นอย่างนี้นะคะ สีกรมท่าเหมือนกันนะคะ เป็นออกน้ำเงินน้ำเงินเนาะ เป็นฮูดเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น hoodie H&M นะคะ นี่แล้วก็ตัวนี้ก็นิ่มเหมือนกันนะทุกคนน่าจะแบบใส่สบายมากๆเลย นี่ แล้วก็มีสายให้ดึง สายก็จะเป็นแบบว่าลายๆแบบนี้นะคะ น่ารักมาก ตัวนี้ก็แบบเท่นะ มีความแบบว่าเท่ระดับหนึ่งอะไรอย่างนี้ ถ้าใครสนใจเสื้อฮูดหรือว่าเสื้อสเวตเตอร์น่ารักน่ารักนะคะ ก็อย่าลืมนึกถึง Gravino Brand นะคะจะทิ้ง IG ไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ แบบน่ารักมาก แล้วก็เสื้อใส่สบายมากๆเลยนะคะ มีหลายไซส์มากๆเลยค่ะ ค่ะก็หมดกันไปแล้วนะคะสำหรับการแกะพัสดุในวันนี้นะคะ คือแบบว่ามีของแบบน่ารักปุ๊กปิ๊กเยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะลองไปใช้สบู่กันนะคะแล้วเดี๋ยวเป็นยังไงจะมารีวิวให้ดูนะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเลยนะ เวลาเราลงคลิปนะคะ จะได้แจ้งเตือนให้เห็นก่อนใครเลยนะคะขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย